สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับผมครับ ช่องทิดชัย Chanel นะครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อนะครับ เนื่องจากย่างเข้าป่าขาพลิกนะครับ ก็เลยได้หยุดรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ ไปเข้าโรงพยาบาลอยู่สองสามรอบครับ ก็อาการว่าดีขึ้นแล้วครับ ก็เลยได้เข้ามาอีกครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทิดชัย Chanel ครับผม ไปครับ ก่อครับพี่น้อง โอ้ อยู่กับหนทางเอารถครับ มันแล้งหลายครับ เบิ่งหน้าเห็ดก่อ ดอกหนึ่งครับ พอแล้วครับ ก่อครับ ก่อครับ ดอกงามอยู่ครับ ก่ออีกแล้วครับ พ้อแต่เห็ดก่อครับ ก่อครับ เห็ดนาแลครับ ผึ้งครับ ดอกน้อยกับดอกเฒ่าครับ โอ้ ได้บ่บูนะครับพี่น้อง มันคือแตกให้บุญ โอ้ ได้ครึ่งหนึ่งอยู่ครับ โอ้ ล้ม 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 ยังยันล้ม ให้ล้มนะครับ สองดอกครับพี่น้อง เลี้ยงกันอยู่ครับ ผึ้งขาลายครับ หน้าแหล่ครับ แมงตอมแมงแมงอยู่ครับ <laughs> เผิ้งขาลายครับ เห็ดกอใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้ย ถืกมีดถืกบานครับ ระโงกดอกแรกของเฮาครับมื้อนี้ พ้อตั้งแต่เห็ดกอนะครับ ระโงกเพิ่งพ้อครับ เพิ่งเห็นดอกแรกนะครับ ครับ งามอยู่ครับ เผิ้งนกยูงครับ อย่างนี้เลยครับ ครับ สมที่ได้แน่แล้วครับ เห็ดเฮาก็ได้ นี่ครับ พ้ออยู่แล้วครับ นกยูงครับ โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งขาครับ <laughs> ว่าเบิ่งขาครับ ผู้เว้าโพดว่ามันกินแต่ขาก็บ่อิ่มบ่เบิดครับ งามคักครับ ครับ บ่ตัดหลายนะครับ ขาบ่แซ่บครับ บ่คือดอก เผิ้งแดงดอกแรกครับมื้อนี้ ครับ ระโงกขาวน้อยครับพี่น้อง มันแห้งนะครับ ดอกเลยบ่ค่อยงามปานใดครับ ครับ หลายแฮงก็บ่ได้สิหลุดออกจากกันครับ เบิ่งครับ เห็ดเฮามื้อนี้ <laughs> เบิ่งแต่ละดอกครับ คันแม่นคนกะ โอ้ 80 เทินพุ้นแหละครับเนี่ย เอาไปซั่นแหละครับ มื้อนี้เห็ดมันห่างแล้วครับ เก็บไปนะครับ <laughs> ปาดยังจะบ่อยากเข้านะครับ ขนาดมีดหัวกะซื้อเมื่อคืนนะครับ ครับ บางหันย่างผ่านมาครับ พ้อแต่เห็ดเฒ่าๆ ครับ แล้วพ้อดอกนี่ว่ามันกะบ่ทำว่าเฒ่าดอกครับ กะพอใช้ได้อยู่ครับ นะครับ ดอกนี้ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ผึ้งแดงครับ แต่อยาก อุ้ย เอาบ่ได้แล้วครับ ขึ้นลา มื้อนี้เฮาปรากฏว่าพ้อแต่สูงวัยเนาะครับ พ้อแต่บานๆ ครับ บ่ค่อยพ้อหนุ่มๆ มื้อนี้ เห็ดมันเริ่มวายแล้วนะครับ ฝนบ่ตกนะครับ ฝนทิ้งช่วงไป ถ้าฝนตกดีๆ ก็เห็ดก็สิเกิดมาเรื่อยๆ อยู่ครับ ช่วงนี้เฮาก็เก็บเห็ดบานเห็ดเหลี่ยมไปเนาะครับ จั่งใดก็ ถ้าเทียฟลุกเทียหมาน เทียพ้อดอกงามๆ ก็ค่อยย่างไปเรื่อยนะครับ อีกแล้วครับพี่น้อง นี่ใส่สไตล์เดียวกันเบิดครับ เห็ดของมัน <laughs> นะครับ โอ้ย ของเคี้ยก็ยังกินดูกันละ โอ้ บานแต่บานเท่ครับดอกเนี่ย นั่นบานธรรมดาครับ งามครับ เห็ดนกเขาครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอยเตะไปนี่ปิ้นท้องปิ้นหงายไปอยู่ครับ หมู่หนึ่งครับ โอ้ย ฮอยเหยียบกระป้องกันครับเนี่ย นี่ครับ เกิดอยู่ใต้ใบไม้มันครับ เนาะ มันเป็นเห็ดนกเขาแล้วครับ เอาครับ เก็บก่อนครับบัดนะ เพราะเห็ดนี่ก็เก็บคือกันครับ ทหารครับ โอ้ อยากเฒ่าแน่ครับ แต่ก็เอาได้อยู่ครับ วิ่งหลุดมือนะครับ ครับ มาหันพ้อแต่เฒ่าๆ นะครับ มาพ้อหนุ่มแล้วบัดนี้ครับ ถึงหนุ่มๆ ครับ กำลังงาม เฒ่าคือเก่าอยู่นะครับ ท้องขาวอยู่ครับ เผิ้งสาดครับ โอ้ เฒ่าแล้วนี่ก็ได้ บ่ดอกครับ ดอกบ่งาม เดี๋ยวให้ดูทีครับ แค่นี้อยู่ครับพี่น้อง บ่เฒ่าครับ ดอกนี้ครับ โอ้ ไปทางเฒ่าหมดแล้วครับนี่ บ่ดอกครับ ใบเชียนซะ โอ้ ย่างมาแต่ดุนครับพี่น้อง สวยยิ้มข้ออีกดอกนะครับ เห็ดก่อครับ มันแห้งแล้งหลายจนสีแดงมันเป็นสีขาวครับ นี่ครับ โคนเห็ดก่อแล้วครับมึง นี่เกิดประจำครับ ผึ้งซาลาเปาครับ ซาลาเปาครับ ผึ้งแดงครับ เฒ่าแล้วเหรอครับ แต่แข็งดีครับ ครับพี่น้องครับ ผลงานของเฮามื้อนี้นะครับ หลังจากออกจากป่ามานะครับ ก็มาฮอดรถแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็มื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานแล้วครับ มาสวยๆ นะครับ ธรรมดาออกบ้านก็พระออกบิณฑบาตเนาะครับ มื้อนี้พระบิณฑบาตจนกลับวัดแล้วครับ ค่อยได้กลับ ค่อยได้ลงขึ้นเขามา มื้อนี้ทั้งทิดชัย Chanel นะครับ ก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องครับ เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ติดตามรับชมทั้งช่องไทยทิดชัย Chanel นะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุผู้สุคนนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ